เรียนเชิญท่าน นายแพทย์วีระพันธ์ผู้ตั้งกระทู้ถามครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็เพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมนายแพทย์วีระพันธ์ สุวรรณนามัยนะครับสมาชิกวุฒิสภาครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านอุตส่าห์มาตอบกระทู้ด้วยตัวเองนะครับ โรงพยาบาลรัฐขาดทุนครับท่านครับ ผมเคยพูดถึงเรื่องนี้จนเป็นประเด็นใหญ่โตในประเทศ วันนั้นเนี่ยผมโพสต์ไปประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับว่า ระบบของสาธารณสุขเนี่ย กำลังจะล่มสลาย มีคนตีความไปผิดว่า โรงพยาบาลคงจะเจ๊งจนไม่สามารถที่จะบริการประชาชนได้ตึกโรงพยาบาลก็คงจะกลายเป็นตึกร้างหรือถล่มลงมา แต่ผมจะเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น มันไม่ได้หมายความในเชิงกายภาพแบบนั้นครับ แต่มันหมายความในเชิงคุณภาพในการรักษาผู้ป่วยนะครับ คือโรงพยาบาลเนี่ยคือหน่วยงานหนึ่งของรัฐ ซึ่งแน่นอนครับถ้าตราบใดที่มีรัฐโรงพยาบาลไม่เจ๊งครับ แต่คนที่เจ๊งคือประชาชน เพราะอะไรครับเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีงบประมาณที่มาช่วยมีเงินสนับสนุนจากที่ต่างๆมาให้โรงพยาบาลเนี่ยบริหารในการรักษาคนไข้ในการสั่งซื้อยาสั่งซื้ออุปกรณ์ในการสร้างตึกในการเสริมสร้างสวัสดิการต่างๆแต่เมื่อโรงพยาบาลติดลบกันเป็นจำนวนมากในประเทศ955โรงพยาบาลขาดทุนกันย่อยยับโรงพยาบาลพุทธชินราชเป็นโรงพยาบาลที่ผมเคยอยู่และทำงานเป็นหมอผ่าตัดอยู่ที่นั่นนะครับ สมัยนั้นมีเงินอยู่ประมาณ 700-800 ล้าน ปัจจุบันผมจะเรียนท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีว่าเหลืออยู่ประมาณ70ล้านเท่านั้นครับ และแม้แต่โรงพยาบาลที่สุโขทัยที่ท่านรัฐมนตรีอยู่เองนั้นก็กำลังขาดทุนเช่นกันนะครับ อันนั้นคือความหมายที่โรงพยาบาลขาดทุนในแง่มุมของผมซึ่งปัญหาจะไปตกกระทบกับประชาชนเพราะว่าหมอจะต้องเลือกแล้วสิครับว่าเราจะใช้ยาคุณภาพหรือยาที่พอใช้ได้หรือยาที่ต่ำเกรดไปให้กับประชาชนนะครับ ทีนี้ในเมื่อท่านรัฐมนตรีมาถึงแล้วเนี่ยผมขออนุญาต นำเสนอนิดนึงครับถึงว่าทำไมโรงพยาบาลจึงขาดทุน เพราะว่าอัตราการจ่ายค่ารักษาเนี่ยมันถูกกำหนดไว้ครับท่านแบบไม่สมเหตุสมผล ค่ารักษา Adjust RW 8,350 บาทถูกกำหนดไว้หลายปีแล้ว ปัจจุบันเศรษฐกิจก้าวไปถึงไหนแล้วเรายังใช้ตัวเลขเดิม ในขณะที่ค่ารักษาจริงเนี่ยต่อหัวอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าบาท นะครับ มันไม่มีการปรับเปลี่ยนเลยและจริงๆแล้วพอปลายปีงบประมาณก็จ่ายไม่ถึงนะครับอันที่2ครับมันมีการจ่ายตาม fee schedule ครับท่านรัฐมนตรีครับยกตัวอย่างเช่นยาลดความดัน ทางสปสช.จะกำหนดไว้ให้เม็ดละบาท หากโรงพยาบาลสั่งยาได้เม็ดละ2บาทสปสช.จะจ่ายเม็ดละบาทเหมือนเดิม ก็แปลว่าโรงพยาบาลยิ่งรักษาคนยิ่งขาดทุนนะครับ การเบิกจ่ายล่าช้าครับอันนี้คือประเด็นที่3ประเด็นสำคัญคือเอกสารไม่ครบเบิกไม่ได้ครับท่าน ซึ่งมันจะเป็นที่มาที่ผมตั้งกระทู้ในวันนี้ด้วยนะครับ ยาที่อยู่นอกบัญชียาหลักแห่งชาติถ้าแพทย์พิจารณาว่าจำเป็นสปสช.ก็จะไม่จ่ายอยู่ดีไม่จ่ายคืนให้โรงพยาบาลนะครับสปสช.มักจะมี โครงการเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายครับ ผมยกตัวอย่างที่เพิ่มล่าสุดแล้วก็เป็นประเด็นกันเช่น กลุ่ม LGBTQ เป็นกลุ่มที่เราต้องดูแลรักษาแล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีสิทธิ มีหน้าที่ตาม ระบบพลเมืองของไทยเช่นกันเราต้องดูแลเขา แต่การแปลงเพศการใช้ฮอร์โมนเสริมทดแทน มันอาจจะจำเป็นน้อยกว่าการไปใช้ยาดีๆรักษาโรคมะเร็งหรือเปล่าครับแต่เราไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ตรงนั้นมากจนเกินไปจนทำให้การรักษาที่มีอยู่ในปัจจุบันยิ่งสั่นคลอนเข้าไปอีกนะครับ ประเด็นที่ผมตั้งคำถามของถึงท่านในวันนี้คือประเด็นประกาศสปสช.ฉบับที่ 4 ปีพุทธศักราช 2568 ครับท่านครับ ประเด็นนี้นะครับประกาศประมาณเดือนกรกฎาคมคือเดือนที่แล้วนี้เองซึ่งทำให้วงการสาธารณสุข ทั้งแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปสั่นคลอนกันหมด เพราะมีอยู่ข้อหนึ่งครับท่านข้อที่ 4 ให้ยกเลิกความในข้อ 25 แห่งประกาศสปสช.นะครับโดยสรุปอย่างนี้ครับคือ สรุปให้ง่ายๆไม่ต้องอ่านเป็นข้อความทางราชการก็คือว่าสปสช.จะสุ่มตรวจชาร์จ 3% นะครับสมมุติว่ามีในโรงพยาบาลเนี่ยมีชาร์จอยู่100เล่มเขาจะสุ่มตรวจชาร์จ3เล่ม ถ้าชาร์จไหนเขียนเกิน จะถูกตัดเงินออกซึ่งอันนี้แฟร์ถูกต้องแล้วครับใครที่ overclaim ตัวเองก็ต้องถูกตัดเงิน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ใครที่เขียนไม่ครบครับ เขียนไม่ครบ ก็ให้ตามนั้นครับท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างเช่น มีการส่งคนไข้รายหนึ่ง เป็นคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ refer ระหว่างโรงพยาบาลหนึ่งไปที่โรงพยาบาลหนึ่ง คุณหมอเขียนว่า ETT แปลว่า endotracheal tube intubation ก็คือการใส่ท่อช่วยหายใจคนไข้ การ refer จากโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลหนึ่งด้วยท่อหายใจแน่นอนครับ ระหว่างทางต้องมีพยาบาลบีบ Ambu bag ถูกไหมครับ หมอไม่ได้เขียนคำว่า Ambu bag คำเดียว เอกสารนั้นไม่ครบครับ ไม่จ่ายครับ มีหมอคนหนึ่งผ่าตัดที่สปสช.เขต 4ผ่าตัดต่อมลูกหมากโตครับ ผ่าตัดเรียบร้อยเลยครับคนไข้หายดีกลับบ้านได้ แต่หมอเขียน operation note ไม่สมบูรณ์สปสช.เรียกเงินคืน เพราะว่าถือว่าไม่มีการผ่าตัด อันนี้น่ากลัวมากและลองเอาไปคำนวณกับ955โรงพยาบาลผลปรากฏว่าโรงพยาบาลซึ่งขาดทุนหนักอยู่แล้วที่ผมได้เรียนท่านประธาน จะถูกเรียกเงินคืนอีก 4,000 ล้านบาทครับในปีนี้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับ ผมจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนถามต่อท่านรัฐมนตรีนะครับว่า ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อ สักประมาณวันสองวันนี้ซึ่งก็ได้รับคำตอบจริงๆผมโพสต์เรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วก็มีการ เรียกทางสปสช.เนี่ยมาให้ข้อมูลนะครับทางสปสช.ยืนยันกับผมทั้งทางสื่อ และทางกับห้องกรรมาธิการว่าถ้าแพทย์หรือพยาบาลเขียนไม่ครบ จะเติมเงินให้ อันนี้ยืนยันจากท่านในทางสื่อและทางห้องกรรมาธิการนะครับเราสามารถจะรีวิวดูได้ผมมีภาพข่าวด้วย แต่ผลที่เกิดขึ้นจริงกับโรงพยาบาลแม้แต่ในสปสช.เขต 2ที่ผมอยู่เองตอนนี้ก็พบมีการเรียกเงินคืนนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลใดจริงผมจึงมีความจำเป็นจะต้องมาเรียนถามต่อท่านรัฐมนตรีวันนี้นะครับ คำถามครับจากผู้ให้บริการก็คือโรงพยาบาลรัฐและประชาชนและคำถามจากผมนี่แหละครับผมอยากเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการสุ่มตรวจชาร์จ 3% แล้วแปลผลเป็น 100% นั้นมันใช้ได้จริงๆเหรอครับ เพราะว่าในทางสถิตินั้น ท่านจะบอกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติผมรู้คำตอบท่านไว้ล่วงหน้าเลยครับท่านจะบอกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติคำนวณไว้แล้วว่า 3% ใช้ได้ ผมถามท่านง่ายๆครับ sample size 1 ล้านคนกับ sample size 100 คน 3% เที่ยงตรงเท่ากันหรือไม่ เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐมีตั้งแต่ขนาดโรงพยาบาลชุมชนจนถึงขนาดโรงพยาบาลศูนย์ ท่านจะใช้ 3% กับทุกที่มันเหมาะจริงหรือเปล่า และคำถามที่2ก็คือว่า ท่านสรุปว่า จะเรียกเงินคืนหรือไม่ในกรณีที่ชาร์ตเขียนไม่ครบ นะครับผมไม่คิดว่าการเขียนชาร์ตไม่ครบ represent ถึงการรักษาที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นการประเมินของสปสช.ควรจะประเมินที่การรักษาไม่ใช่การประเมินที่ดูที่ชาร์ตแต่ผมยืนยันนะครับว่าทุกท่านควรหมอทุกคนต้องเขียนชาร์ตให้สมบูรณ์นะครับ เวลาหมดแล้วงั้นผมขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีครับ
เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขออนุญาตได้ตอบกระทู้ถาม สดของนายแพทย์วีระพันธ์ สุวรรณมัย สมาชิกวุฒิสภา ต้องขอบคุณ ท่านนายแพทย์วีระพันธ์ สุวรรณมัยที่ให้ความ สนใจใส่ใจ ในงานของกระทรวงสาธารณสุข และห่วงใย พี่น้อง บุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลทั้งหลาย แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่อยากขอร้อง ท่านนายแพทย์วีระพันธ์ สุวรรณมัยเนี่ย เวลาเราพาดหัว ในเอกสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยผู้คนตกใจ ทั่วบ้านทั่วเมืองหมดว่า ระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ จะล้มละลายโรงพยาบาลจะอยู่ไม่ได้ ในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่เกินที่ เราจะได้ พูดคุยทำความเข้าใจกับผู้คนในประเทศท่านรู้ไหมครับว่าท่านพูดออกไปครั้งหนึ่งเนี่ย พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาฟังท่าน เขาฟังวุฒิสภาที่ ทรงเกียรติได้พูดคุยในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ผมรู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นท่านเป็นห่วงใย แต่ว่าภาพรวมที่มันออกมาแล้วเนี่ยมันน่าตกใจแต่อย่างไรก็ตามครับในเรื่องนี้ไม่ได้ปล่อยทอดทิ้ง ให้เกิดความเสียหายต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการตรวจ ไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับ ครั้งนี้ปีนี้เพราะว่า เราตระหนักดีถึงว่าการรักษาพยาบาล หรือคนป่วยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันเป็นการใช้จ่ายงบประมาณอย่างที่น่ากลัวอย่างที่ท่านว่าเนี่ย หักเงินเดือนแล้วในปี 67เนี่ยประมาณ 150,000 ล้าน ในปีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ในการดูแลรักษาพยาบาลผมจึง ได้นำเอาข้อมูลในส่วนที่ผมได้ดำเนินการในการวางนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข มากราบเรียน วุฒิสภาไป ครั้งสองครั้งแล้วว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้คนป่วยไปเหมือนกับทุกวันนี้เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างว่า สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ30 บาทรักษาทุกที่เนี่ย ผู้ป่วยนอก OP นะครับ OP ผู้ป่วยนอกอ่ะใช้บริการ30 บาทเนี่ย220 ล้านครั้ง และเป็นผู้ป่วย NCD 167.5 ล้านครั้ง 3 ใน 4 ของผู้ป่วยที่เราสามารถ ลดผู้ป่วยเราสามารถใช้การป้องกันแทนได้ และผมขอเวลาสภา ขอเวลา รัฐบาลไว้2 ปี ในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลดผู้ป่วย NCD ตรงนี้มาและ NCD ตรงนี้เนี่ย ใช้เงินถึง 80,000 ล้านบาทนะครับใช้เงินประมาณ 80,000 ล้านบาท เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับผู้ป่วยในที่ท่าน นายแพทย์วีรพันธ์ได้ถามเนี่ยมันก็เป็นตัวเงินประมาณ 84,000 กว่าล้านบาทที่เรากำลังยังคิดว่า 3% 100% อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลรักษาเพราะฉะนั้น ผมจึงขอความร่วมมือในขณะนี้ผมเข้าถึงพื้นที่กรุงเทพแล้วผมเข้า พบกับอสสเนี่ย ประมาณ8เขต กรุงเทพมี50เขตผมเข้าพบ8เขตอสสในกรุงเทพต่างกับอสมครับอสมต่างจังหวัดเนี่ยเข้าใจในเรื่องของการนับขาบการรักษาเรื่องเบาหวานความดัน เรื่องมะเร็งหลอดเลือด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในต่างจังหวัดได้เข้าใจกำลังลดแล้วเรานับขาบได้ถึง41ล้านคนแต่ในกรุงเทพยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวตรงนี้นะผมเข้าไปถึงตรงนี้แล้วก็พอเข้าไปเขาก็สนใจนะครับสนใจ แต่ว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำควบคู่กันไปกับการตรวจสอบ เขาตรวจสอบ 3% ใน 3% ถ้าเราแปลง่ายๆนะครับผม รู้เวลามีจำกัด เงินผู้ป่วยนะผู้ป่วย ในการรักษาเนี่ย ทั้งหมด 100% เนี่ย ใช้เงิน 84,445 ล้านเศษนะครับ ถ้า 3% ถ้าจะถูกหักหมดเลยเนี่ย มันไม่ใช่ 4,000 6,000 อะไรนะครับถ้า 3% ถูกหักหมดเลยเนี่ยมันคือ 2,500 ล้านนะครับเป็นตัวเลขที่ 2,500 ล้านใน 2,500 ล้านตรงนี้เนี่ยถ้าถูกตัดทั้งหมด รัฐบาลไหวไหมที่จะจ่ายชดเชยให้ไหวครับไม่มีปัญหาแต่เราไม่ได้หักหมด มันเป็นเรื่องที่อย่างที่ท่าน นายแพทย์วิพันธ์ได้ถามว่า เราจะหักส่งคืนไปที่ไหนอย่างไรไม่ละครับเงินพวกนี้ถ้ามีการหักเนี่ยก็จะอยู่ในเขตสุขภาพ นั้นๆนะครับ อนุกรรมการหลักการสุขภาพเขตต่างๆเหล่านั้นจะนำมาบริหารกลับคืนมาให้โรงพยาบาลนั่นแหละนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม นะคณะกรรมการและอนุกรรมการต่างๆได้มีโอกาสมาพบกันวันนั้นเป็นวันประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานผมก็เชิญให้ฝ่ายร้องเรียนคือฝ่ายโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์สำนักงานแพทย์กทมกรมการแพทย์สาธารณสุขและเครือข่ายโรงพยาบาลแพทย์ต่างๆเหล่านั้นได้พบกับเจ้าหน้าที่ของสปสช.ได้พูดคุยทำความเข้าใจว่าการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยในส่วนที่ลงเอกสาร ไม่ครบถ้วนตามที่ท่าน ผู้ทรงเกียรติได้ถามนะครับตรงนี้เราก็ให้โอกาสในการปรับเติมในข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรในส่วนที่ผิดจริงๆแล้วเนี่ยเราก็หักแต่ว่าไม่ได้หักเกินในจำนวนเงิน 2,500 ล้านบาทในส่วนต่างๆตรงนั้นและการตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการดำเนินการเป็นแนวทางของการใช้ ผลงานหรือการ ใช้การตรวจสอบในปีต่อๆไปอย่างเข้มข้นแต่อย่างไรก็ตามครับผมยืนยันว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในด้านอื่น และความที่หลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะอยู่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้มีแต่จะลด น้อยลงแล้วเราเอาเงินส่วนน้อยลงนั้นเนี่ย ซึ่งผมเขียนในกฎหมายในพรบของ อาสาสมัครสาธารณสุข อสมอสส ในหมวดที่5เขียนว่าให้มีบัญชีเงินนอกงบประมาณ ในเรื่องลักษณะของการทำดีในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมยังอยากจะให้เป็นแนวทางในการจัดแบ่งโภคทรัพย์ในงบประมาณของการรักษาที่ไม่ต้องใช้ตรงนี้เนี่ย มาให้กับหน่วยงานของสาธารณสุขของโรงพยาบาลเรื่องของการป้องกันในเรื่องของอสมหรือในส่วนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเอามา ให้การดูแลแค่เบาหวานอย่างเดียวนะครับเบาหวานอย่างเดียว 26,000 ล้านฟอกไตอย่างเดียวก็ 40,000 ล้านบาท เรื่องพวกนี้มันสามารถรักษาได้นะครับแต่ในอดีตที่ผ่านมาไม่มีใครทำเอาจริงจังนะครับผมก็พยายามที่จะดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วยืนยันว่าตัวเลขทั้งหลายเนี่ย ในขณะนี้ได้รับการ อุทธรณ์นะครับวันที่ 25 สิงหาคมเนี่ยถึงจะเป็นวันที่สรุปแล้วเนี่ยมันต่ำจาก 2,500 ล้านประมาณเท่าไหร่มันอาจจะ1,000 ล้านอาจจะ900 ล้านแต่เงินที่หักนั้นเนี่ยไม่ได้เอาไปไหนก็จะไว้ในเขต เพื่อบริการให้กับโรงพยาบาลนั้นๆต่อไป ผมขออนุญาตตอบเท่านี้ก่อนครับ
ขอบคุณครับท่าน วีรพันธ์เชิญครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพระคุณท่านที่ท่านได้ กรุณาบอกว่าสิ่งที่ผมโพสต์ไปนั้นมันกระเทือนไปทั่วนะครับจริงๆต้องเรียนท่านว่าช่วงหลังๆนี้ผมก็มีความระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ตัวมาก่อนผมดังขนาดนั้น <laughs> นะครับไม่รู้ว่าจะมีคนติดตามกันจนแชร์ไปขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ ตอนหลังมาเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลหมดนะครับ ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยครับว่า 3% ที่ท่านใช้เนี่ยมันใช้ได้ทางสถิติจริงหรือไม่ ประเด็นที่2ที่ผมถามคือ สรุปว่าท่านจะเรียกเงินคืนจากโรงพยาบาลซึ่งที่ท่านบอกว่าจะเรียกเงินคืนเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่สปสช.บอกเลยนะครับสปสช.บอกว่าถ้าข้อมูลไม่ครบจะเติมให้และเอาเงินกลับไปคืนให้ด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ถาม ในเดือน2เดือนที่แล้วที่ผมได้เรียนถามท่านท่านบอกว่าได้ตั้งคณะบุคคลภายนอกมาตรวจสอบการใช้งบประมาณของสปสช.ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนกระบวนการไหนแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ มีการให้ทำแบบประเมินซึ่งผมเองก็เป็นคนประเมินด้วยที่สปสช.ให้ประเมินว่า มีความเห็นด้วยหรือไม่ที่จะเอา 3% extrapolate เป็น 100% มีคนตอบไป 6,000 กว่าคนครับ แต่ข้อมูลนี้เป็นความลับครับยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ท่านประธานครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
3% เนี่ย คือ 3% จาก 100% 100% คือเงิน 44,000 ล้านผมว่ามันอธิบายยากเพราะฉะนั้น 3% ของ 44,000 ล้านผู้ป่วยในเนี่ยมันประมาณ 2,500 ล้านบาทแค่นั้นเองถ้าถูกหักหมดคือแค่นั้น แต่ไม่ได้ถูกหักหมดเมื่อถูกหักเนี่ยไม่ได้เอามาคืนก็จะต้องเติมไปในเขตนั้นๆในวันที่ 25 สิงหาคมเขาจะมาคุยกันว่ามันจะหักอย่างไรสิ่งที่พูดที่คุยกันไปนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของวาทกรรมหรือการมโนความไปทั้งหมดนะครับ ในข้อสรุปของ อนุกรรมการและกรรมการทั้งหลายก็จะรับ เรื่องทั้งหมดวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับแล้วก็เงินไม่ได้เอากลับเข้ามาและถ้าหากว่าท่านคิดว่ามันจะขาดทุนนะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลคอยดูแลให้อยู่แล้วแต่ผมก็ยืนยันว่ามันไม่ได้มากและไม่ได้เอาคืนเงินก็คงอยู่ที่เดิมนะครับส่วนการจะบริหารอย่างไรให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดก็จะบริหารตามนั้นนะแล้วส่วนของ การ ดำเนินการให้ครบถ้วนในส่วนของ 100% ก็จะเอาเป็นแนวทางในการดำเนินการต่อไปในวันข้างหน้าครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ